Test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งบวกประวิ่งอะไรกันเล่าจะตบมือพลัน โอ้โอ้โอ้วันนี้ JSSR มีความยินดีมามอบความสุขและรอยยิ้มส่งท้ายปีให้ทุกคน เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โอ้โอ้
มีอะไรบ้างคะ
เขาก็อยากรู้พาไปดูหน่อย
โอ้โอ้ไปสิ โอ้โอ้โอ้เป็นไงล่ะ สินค้ามีให้เลือกเยอะเลย มีทั้งรถขุด รถตัก Folklift เรือ เจ็ตสกี มีให้เลือกเพียบเลย โอ้โอ้โอ้แล้วพบกันที่งานประมูล JSSR Auction งานนี้มีแต่ของเด็ดสินค้าน่าใช้ ส่งท้ายปีแน่นอน โอ้โอ้โอ้
โอกาสที่ใช่รอคุณอยู่